สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลินีกระจ่างพจน์ วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องทางใหม่ในการนำเสนอผลงาน และถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆ ของการดำเนินโครงการบริการวิชาการของสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สวท ก่อนอื่นขอแนะนำผู้ช่วยศาสตราจารย์นิธิบุรณจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก่อนอื่นขอให้อาจารย์พูดถึงการทำงานของ สวท หน่อยค่ะ
คือสวทเนี่ยทำหน้าที่เป็น เหมือนประตูของมหาวิทยาลัยครับที่จะเชื่อมระหว่าง นักวิชาการภายในมหาวิทยาลัย กับ ความต้องการของ อุตสาหกรรมนะหรือว่าทางของ หน่วยงานราชการด้วยกัน คือเป็นการพยายามที่จะใช้ องค์ความรู้ของ มหาวิทยาลัย นะเพื่อที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ ในการแก้ปัญหา ต่างๆในเรื่องในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะเพราะฉะนั้น งานของสวทนั้นนะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน นะกลุ่มแรกเนี่ยเรียกว่างานวิจัย งานวิจัยนั้นก็เป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้เกิดขึ้น นะ ส่วนอีก กลุ่มหนึ่งเราก็เรียกว่างานบริการวิชาการ ก็หมายถึงว่าทาง อุตสาหกรรมนั้นมีความต้องการในการช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะการวิเคราะห์ทดสอบสอบเทียบหรือการให้คำปรึกษา นะฮะ การออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆการออกแบบเครื่องจักรเครื่องกล การสำรวจ การ สร้างเครื่องจักรอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็เป็น เป็นงานสองส่วนของสวท
ค่ะและจากการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ อาจารย์คิดว่ามีโครงการไหนที่มีโครงการขนาดใหญ่หรือน่าสนใจ อยากจะมาถ่ายทอดให้รบกวนอาจารย์ยกตัวอย่างสักหนึ่งโครงการค่ะ
ครับ ครับครับคือ <coughs> โครงการของสวทนั้นนะนะ จะเรียกว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่หรือที่น่าสนใจจริงๆก็มีอยู่หลายๆโครงการด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าที่ที่อยากจะมากล่าวถึงในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เราเรียกย่อๆว่าโครงการห้องเรียนอัจฉริยะ
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ ทำการสร้างเราเรียกว่าห้องเรียนอัจฉริยะก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นการสร้างระบบ การเรียนรู้
ค่ะ
ของ ทางอาชีวศึกษา
ค่ะ
นะโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยเข้าไปช่วย
ค่ะ
นะในโครงการนี้เนี่ย <coughs> ก็จะประกอบด้วยหลายๆส่วนด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนที่เรียกว่าห้องเรียนอัจฉริยะนั้นน่ะก็จะเป็นส่วนที่เป็นปลายทางและคือเป็นห้องเรียนที่อยู่ตามวิทยาลัยเทคนิคต่างๆทั่วประเทศ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีห้องส่วนกลาง ส่วนกลางนี่ก็จะมีหน้าที่ควบคุม
ค่ะ
การใช้งานของห้องเรียนปลายทาง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีระบบที่เรียกว่า แอล เอ็ม เอส นะหรือ Learning Management System ที่คอยจัดการการเรียนรู้ของนักศึกษาของทางอาชีวศึกษา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีห้องสตูดิโอสำหรับใช้ในการผลิตสื่อต่างๆ <coughs> ซึ่งห้องห้องสตูดิโอนั้นก็มีทั้งแบบอยู่กับที่
ค่ะ
แล้วก็แบบเคลื่อนที่ไปตามที่ต่างๆด้วยนะฮะโครงการนี้นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่ครับมีมูลค่างานสูงถึงเกือบแปดร้อยล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็สำเร็จ
ค่ะ
นะได้ใช้ <coughs> ทุกวันนี้ก็ได้ใช้งาน
ค่ะ
อยู่อย่างเต็มที่ครับในในระบบของอาชีวศึกษาของประเทศนะ
ค่ะ แล้วตอนระหว่างการดำเนินโครงการนะคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะอาจารย์
ในในการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็ย่อมจะมีปัญหา
ค่ะ
เกิดขึ้นบ้างนะครับ
ค่ะ
เอ่อเช่นการประสานงานติดต่ออะไรกับทางวิทยาลัยพื้นที่หรือว่าทางการประสานงานกับบริษัทที่รับช่วงในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ
ค่ะ
แต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับเล็กๆน้อยๆไม่ได้มี <coughs> ปัญหาอะไรใหญ่โต
อืมค่ะ
ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะผลักดันโครงการนี้ไปจนสำเร็จนะ
ค่ะ
เป็นที่น่าภูมิใจมากนะครับ
ค่ะ
ผมได้ออกเดินทางไปตรวจหรือไปติดตามผลดีกว่าเรียกว่าอย่างนั้นไปติดตามผลการใช้งานนะก็พบว่าทางวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยได้ใช้ห้องเรียนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอนนะฮะทั้งแบบที่เราเรียกว่า
ค่ะ
stand alone คือ
ค่ะ
ใช้ห้องเรียนเดี่ยวๆตรงนั้นสอนนักศึกษาในที่นั้น
ค่ะ
แล้วก็สอนแบบเรียนร่วมนะเรียนร่วมนี่ก็หมายความว่าครูจากวิทยาลัยหนึ่งนั้นสามารถที่จะสอนไปยังหลายๆวิทยาลัยได้พร้อมกันนั้นนักศึกษา ที่อยู่ตามวิทยาลัยต่างๆก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ความรู้กับนักศึกษาที่วิทยาลัยอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นทางวิทยาลัยทางภาคเหนือก็สามารถเรียนรู้พร้อมๆกันกับนักศึกษาที่อยู่ที่วิทยาลัยทางภาคใต้
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะทางภาคใต้อาจจะอยากรู้ว่า
ภาคเหนือเขาสอนอะไรกัน
ภาคเหนือเขา ทำอะไรมี
ค่ะ
วัฒนธรรมอาหารการกินหรืออะไรต่างๆนานานะฮะภาคเหนือก็อาจจะอยากรู้ว่าภาคใต้เขามีอะไรบ้าง
อื ม ทำอะไรกันค่ะ
ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ทันที
อืมค่ะ
หรือเท่าที่ผมเห็นนะครับก็ยังสามารถที่จะ
ค่ะ
assign project ให้นักศึกษาที่อยู่ตามวิทยาลัยต่างๆเนี้ยได้ทำเสร็จแล้วก็มานำเสนอผ่านห้องเรียนเนี้ย
ค่ะ อืม
ให้เพื่อนๆที่อยู่วิทยาลัยต่างๆเป็นการเรียนรู้ว่าปัญหาเดียวกันเนี่ยนะแต่มีวิธีแก้ปัญหาได้หลายอย่าง
ค่ะ อืม
คนหนึ่งคิดอย่างหนึ่งคนหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ได้มาแลกเปลี่ยนกัน
อืม
ก็เกิดประโยชน์อย่างมากทันทีเลย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
<coughs> นอกจากนั้นแล้วเนี่ยระบบนี้เนี่ยนะครับยังใช้ในการจัดประชุมทางไกลได้อีกด้วย
อืม
นั่นก็หมายความว่าทางส่วนกลางเนี่ย
ค่ะ
มีนโยบายหรือมีสิ่งที่จะต้องการสื่อสารไปทางวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่เดิมนี่ก็อาจจะต้องเชิญท่านผู้อำนวยการของวิทยาลัยต่างๆหรือว่าเชิญผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เดินทางเข้ามาประชุม
ค่ะ
ที่ส่วนกลาง
ค่ะ
ก็เป็นเวลาแล้วก็เป็นเป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเยอะแต่ทุกวันนี้สามารถประชุมพร้อมกันทั่วประเทศได้
อืม ค่ะ
โดยไม่ต้องเดินทางโดยอาศัยห้องเรียนอันนี้
ค่ะ
ดัดแปลงเป็นห้องประชุมก็สื่อสารได้ทันทีครับทั้งประเทศนะฮะสื่อสารไปทางปลายทางต้องการที่จะ <coughs> ถามอะไรกลับมาก็สามารถที่จะกลับถามกลับมาได้ทันที
ค่ะ
นะฮะเท่าที่ทราบตอนนี้มีการจัดประชุมอยู่ทุกๆเดือนครับ
อืม
ทุกๆเดือนแล้วถ้าเราลองมโนภาพว่าถ้าต้องเดินทางหรือว่าต้องส่งเอกสารหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นั้นน่ะมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่
ค่ะ
เยอะมากนะครับพอใช้พอใช้ห้องเรียนอันนี้ <coughs> ดัดแปลงให้เป็นห้องประชุม
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะสามารถที่จะทำได้
ค่ะ
โดยสะดวกนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าโครงการนี้สร้างอะไรให้กับวงการอาชีวศึกษาไทยบ้างคะ
โครงการนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการประยุกต์เทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่เป็นปัจจุบันนะฮะกับการเรียนการสอน ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับนักเรียนโดยโครงการนี้เนี่ยนักเรียนอาชีวะเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาเรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแล้ว
อืม
นักเรียนที่มีสมาร์ทโฟนมี i มี iPad หรือมีแท็บเล็ตนะ มีโน้ตบุ๊กหรือมีเดสก์ท็อปที่บ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ สามารถเรียนได้ทุกเวลา
อืม
มีระบบการจัดการเรียนรู้
อืม
สามารถเข้าไปดูบทเรียน
ค่ะ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกกี่ครั้งก็ได้
อืม ค่ะ
ให้เกิดความเข้าใจ
อืม
สามารถทำแบบฝึกหัดต่างๆนานา
ค่ะ
สามารถติดต่อกับครู
ค่ะ
นะ ครูก็สามารถที่จะดูประวัติการศึกษาของนักศึกษาต่างๆเหล่านั้นได้
อืม
ผ่านระบบที่เรียกว่า แอล เอ็ม เอส
ค่ะ
ครูสามารถที่จะสร้างสื่อ ขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เอามาไว้ในระบบให้นักศึกษาของตัวเองเรียน
ค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมของนักศึกษาในแต่ละภาค หมายความว่าภาคเหนือภาคกลางหรือจังหวัดต่างๆ ก็อาจจะไม่เหมือนกัน มีพฤติกรรมครูที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็จะเข้าใจ พฤติกรรมของนักเรียนของตัวเอง ก็สามารถสร้างสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสม
อืม
นะฮะ นักเรียนก็สามารถใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
ครูก็พัฒนาการเรียนการสอนได้
ค่ะ
นะ คิดว่ามันเป็นส่วนที่ ช่วยให้ เกิดการพัฒนา ความรู้ของ นักศึกษาอาชีวะได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
นะ นอกจากนั้นแล้วองค์ประกอบต่างๆยังช่วยเสริม อีกมากมายนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น ห้อง ห้องสตูเคลื่อนที่จริงๆก็คือ รถ คันหนึ่งที่สามารถออกไปถ่ายทำนอกสถานที่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักศึกษา <coughs> อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไปในโรงงานเปโตรเคมี หรือที่ที่มี โรงงานที่มีการทำงานที่วุ่นวายแล้วเข้าไปเดินรบกวนเขา
ค่ะ
ก็อาศัย ระบบนี้สามารถที่จะถ่ายทำ ย้อนกลับเข้ามาที่วิทยาลัยได้ทันทีเลย
ค่ะ
นะ อาจารย์ก็สามารถอธิบายจากหน้างานกลับมาให้นักเรียน ได้เห็น
ค่ะ
ทันทีเลย นักเรียนก็สามารถที่จะถามไปได้ทันทีอีกเหมือนกัน
โต้ตอบได้ค่ะ
เสมือนว่านักเรียนเนี่ยได้เข้าไปเดินดูงานอยู่ในโรงงานนั้นจริง
ค่ะ
ๆ อันนี้ก็ก็ก็ช่วยอีกเหมือนกันนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะต้อง เคลื่อนพลนักศึกษาคือคือให้เดินทาง
ค่ะ
จากวิทยาลัย สมมติวิทยาลัยหนึ่งอาจจะอยู่ แม่ฮ่องสอนอ่ะสมมุติอย่างนั้นอยากมาดูงานที่ที่ระยอง
ค่ะ ค่ะ
โรงงานมีเยอะต้อง มาจากแม่ฮ่องสอนกว่าจะมาถึงระยองทั้งหมดเป็นค่าใช้จ่ายที่มหาศาล แต่ถ้าใช้ระบบนี้ รถโมบายคันนี้ก็ไปที่โรงงานไหนก็ได้
ค่ะ
ระบบนี้เนี่ยออกแบบโดยอาจารย์
อืม
ที่พระจอมเกล้าธนบุรีแล้วนี่เองที่
ค่ะ
ครุศาสตร์อุตสาหกรรม
ค่ะ
ถือว่าเป็น เป็นความสำเร็จ
ค่ะ
ที่ที่อยากจะนำเสนอให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับได้ได้ทราบนะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะจากการดำเนินโครงการที่ผ่านมานะคะอาจารย์อาจารย์คิดว่ามีอะไรอยากจะถ่ายทอดให้กับอาจารย์นักวิจัยหรือคนทำงานรุ่นหลังในการที่จะทำโครงการขนาดใหญ่รวมทั้งการรับมือกับความเสี่ยงต่างๆในการดำเนินโครงการต่อไปในอนาคตอะค่ะ
อืม ครับ โครงการขนาดใหญ่เนี่ยย่อมมีผลกระทบสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เรา กล้าที่จะทำโครงการขนาดใหญ่นั้นน่ะมันก็หมายความว่าเรากล้าที่จะสร้างสิ่งที่มีผลกระทบ
ค่ะ
อย่างมาก กับ เรื่องราวต่างๆของประเทศ อย่างที่ยกตัวอย่างมาก็เป็นเรื่องของการศึกษานะครับ แต่อย่างอื่นๆก็ยังมีอีก
ค่ะ
ทีนี้ อาจารย์หรือนักวิจัยที่จะเข้ามาทำงานแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แรกเลยเนี่ยต้องมีความเข้าใจในงานที่ตัวเองจะทำ
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วที่ต้องมีนะฮะ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือ มันต้อง มีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะ มีการตัดสินใจที่ถูกต้อง มีความละเอียด และข้อสำคัญก็คือต้อง ผมอยากจะใช้คำว่า ต้องสู้ไม่ถอย งานมันถึงจะสำเร็จ
ค่ะ
ได้นะฮะ ต้องไม่มีคำว่ายอมแพ้
ค่ะ
ครับ เมื่อโครงการสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ เกิดความปิติยินดี เกิดความภาคภูมิใจนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ ช่วยพัฒนา
ค่ะ
บ้านเมืองของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงแล้วก็คิดว่าข้อมูลต่างๆหรือประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับในวันนี้นะคะเอ่ออาจารย์นักวิจัยหรือคนทำงานในรุ่นหลังจะได้สามารถนำมาใช้ก่อเกิดประโยชน์ได้นะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และจากข้อมูลและประสบการณ์ที่ได้รับฟังในวันนี้นะคะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นำไปประยุกต์ใช้สำหรับการดำเนินโครงการได้ในอนาคตต่อไปนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับรายการดีๆในครั้งถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ